สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ คุณลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมรับฟังอยู่นะครับผม วันนี้ผมช่างแว่นร้านแว่นตาคุณภาพก็มาพูดคุยเหมือนเดิมนะครับ มาเชิงให้ความรู้แล้วก็มาให้ข้อคิดเห็นนะฮะในแง่การเปรียบเทียบกันแล้วกันนะครับ ในเรื่องของการใช้แว่นสองอันกับใช้เลนส์ progressive ในตัวเดียวกันเนี่ยไกลก็ได้ใกล้ก็ได้เนี่ยในตัวเดียวกันเนี่ยแบบไหนมันสะดวกกว่ากันนะฮะวันนี้ก็ผมก็มาอธิบายให้คุณผู้ชมได้รับรับฟังนะครับ เชิงข้อเปรียบเทียบ หรือลูกค้าบางท่านก็อาจจะยังไม่ตัดก็ได้อาจจะคิดอยู่ อาจกำลังคิดอยู่ก็ได้ว่าจะแยกแว่นหรือจะตัดเป็น progressive ดีในตัวเดียวกันอ่ะมารับฟังกันเลยครับทุกคนเลนส์แว่นที่ลูกค้าที่ใช้อยู่เนี่ยมีสายตามองไกลนะฮะเนี่ยยกตัวอย่างมีสายตามองไกลมีสายตามองไกลเป็นนี้ก่อนละกัน มองไกลปุ๊บ มองไกลก็จะมองได้ไกลอย่างเดียวนะครับ มองได้ไกลอย่างเดียว แต่พอจะมาตัด progressive เนี่ยราคามันสูง ราคามันสูงกว่าตัดเลนส์ชั้นเดียวเนี่ยราคามันสูง เราจะอ่านหนังสือสายตามองไกลเป็นสั้นเราอ่านหนังสือไม่ได้นะทุกคน อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปที่เริ่มมีค่าสายตายาวเนี่ยอ่านหนังสือไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไปตัด progressive ตัดเลนส์ progressive ไกลกลางใกล้ในตัวเดียวกันนะ มันจะราคาสูงก็ประมาณห้าหกพันนะไว้ง่ายสี่ห้าหกพันนะนะครับ พอทีนี้ปุ๊บอ่ะตัดแว่นอ่านหนังสือดีกว่าเพราะราคามันสองพันกว่าบาท ตัดแว่นอ่านหนังสืออย่างเดียวดีกว่าแยกแว่นแบบนี้ ก็จะใส่ได้แค่อ่านหนังสืออย่างเดียว แต่พอมองไกลไม่ได้นะฮะมองไกลไม่ได้เพราะเราตัดตัดแยกแว่นนะครับทุกคน ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะตัดแยกแว่น แต่พอมองไกลก็จะต้องสลับแว่นมาใส่นะฮะสลับแว่นมาใส่แบบนี้กับไกล คุณผู้ชมลองนึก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 ภาพตามนะครับ ถ้าเราจะใส่อ่านหนังสือแล้วก็ต้องสลับอะไรแบบนี้นะฮะกับกับเดินเราเดินเข้าไปที่ร้านปุ๊บไปตัด progressive เลย ตัดเลนส์ progressive เลยเนี่ย มันได้ทั้งไกลแล้วก็ใกล้นะฮะทุกคน ไกลก็เป็นเลนส์บนไป ข้างล่างก็เป็นเลนส์ใกล้ ก็คือไม่ต้องถอดแว่นไม่ต้องสลับแว่นใช้งาน เพราะฉะนั้นตัดห้าหกพันเนี่ย ตัดห้าหกพันนะแว่นอันหนึ่งห้าพันนะสมมติห้าพันกับตัดอันนี้สองพันห้า สองพันห้าสองอันไกลอันหนึ่งใกล้อันหนึ่งเนี่ย แต่คุณลูกค้าต้องมาเสียเวลาสลับแว่นในขณะที่ต้องงานการอ่านหนังสือ ในขณะที่เราจะต้องขับรถด้วยเนี่ยแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูด้วยเนี่ย คุณผู้ชมมองลองนึกว่าไหนจะสะดวกกว่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะทุกคน แต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าไปเรียน progressive เนี่ย เลนส์ progressive ไร้รอยต่อเนี่ยหรือสองเลนส์ขึ้นไปเนี่ย มันจะมี area อยู่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งให้เรามองนะทุกคนไกลก็เป็นเลนส์บนนะฮะ ใกล้ก็เป็นเลนส์ล่าง ซึ่งมันจะไม่ค่อยเต็มพื้นที่หรอกทุกคนมันจะได้แค่ประมาณ เอ สี่ ในส่วนล่างเนี่ย ในกระดาษ เอ สี่ ในส่วนล่างของตัวเลนส์เนี่ยถ้าเรามองเหลือบตาขึ้นบนมองมองระยะ มองระยะฟุตหนึ่งเนี่ยฮะทุกคนมองระยะฟุตหนึ่งเนี่ย ในระดับสายตามองไกลเนี่ยมันไม่ชัดนะครับ เลนส์ progressive นะ มันจะต้องเงยหน้าขึ้นเพื่อที่จะมองเลนส์ส่วนล่าง ขณะคอม พี ซี นะทุกคนถ้าเราใช้คอม พี ซี เนี่ยเราจะต้องเงยหน้าขึ้นเพื่อที่จะเจอโฟกัสอ่านหนังสือในส่วนล่างของตัวเลนส์ แต่ถ้าคอมโน้ตบุ๊กไม่เป็นไรทุกคนถ้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะอยู่ในทะแยงลงมาประมาณสักสี่สิบห้าองศาจากจากอ่าจากจากตัวเรานะ ถ้าคอมโน้ตบุ๊กไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าคอม พี ซี นี่มีปัญหาแน่นอนถ้าใช้ progressive นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งถ้าแยกแว่นปุ๊บคือจะเต็มพื้นที่เลยมันจะเต็มพื้นที่ area ของตัวตัวเลนส์เนี่ยอ่านหนังสือก็อ่านหนังสือเต็มพื้นที่ มองไกลก็เป็นมองไกลเต็มพื้นที่ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน นะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นให้ลูกค้าลองเปรียบเทียบนะครับว่า ถ้าแยกแว่นเนี่ยเป็นแว่นสองอันกับเลนส์ progressive ในตัวเดียวกันอันไหนสะดวกกว่ากันนะครับ แต่พอมาเป็น progressive ปุ๊บ ตัดอันนึงไม่ต้องสลับแว่นแล้ว ไกลก็ได้ใกล้ก็ได้แต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวก็คือ ไกลมันจะเป็นเลนส์บน ข้างล่างเวลาเดินเนี่ยลองใช้เลนส์บนเดินต้องขยับแว่นลงนิดนึงก็ใช้เทคนิคในการใช้นิดนึงเป็นเหมือนกันทุกอัน เป็นเหมือนกันทุกทุกบริษัททุกยี่ห้อทุกคน เป็นเหมือนกันทุกยี่ห้อนะครับไกลเลนล่างไอ้ไกลเลนบนใกล้เลนล่าง ก็เป็นอย่างนี้เหมือนเหมือนกันทุกทุกยี่ห้อนะครับ จะบอกว่าตัดมาสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ยใช้เลนล่างเดินเลยเนี่ยได้ไหมไม่ได้นะครับมันเป็นโฟกัสในส่วนล่างของตัวเลนส์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่า มาเน้นย้ำมาให้คุณผู้ชมได้ได้มีข้อเปรียบเทียบในการเลือกตัดนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปตัดร้าน ใหญ่ๆ เลือกตัดร้านที่มีความน่าเชื่อถือช่างที่มีความชำนาญนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนผมก็ มาให้ให้ข้อเปรียบเทียบนะฮะมาให้ในแง่คิดในเชิงแง่คิดว่าถ้าจะตัดเลนส์ progressive จะคุ้มไหมเราจะชอบไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแง่หนึ่งเหมือนกันถ้าใส่แว่นครั้งแรกเนี่ย ลูกค้าลูกค้าบางท่านเนี่ยมีสตังค์นะครับ มีสตังค์ให้ความสำคัญกับตา ให้ความสำคัญกับตานะเดินเข้าร้านใหญ่เลยในห้าง หรูดูหรูดูแพงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย เต็ม ครบเต็มเลย แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับราคาครับ Hoya Premium Hoya Plus Hoya ตระกูล Hoya เนี่ย มันก็จะต้องราคาสูงเมื่อขึ้นไปอยู่ในในห้างร้านดังๆ ในห้างใหญ่ๆใช่ไหมฮะทุกคน มันจะต้องแลกมากับราคา นะเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าที่มีสตังค์เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับตา นะครับ สองสามหมื่นเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่อยู่แน่นอนนะครับสองสามหมื่นไม่อยู่แน่นอน นะครับเลนส์ progressive เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าบางท่านเนี่ย ก็เข้าไปตัดเลยนะครับแต่ช่างไม่เก่งอันนี้สมมุติ ช่างไม่เก่งแต่เครื่องไม้เครื่องมือเพียบการแต่งเนื้อแต่งตัว ในการ take care ลูกค้าตั้งแต่เดินก้าวเข้าร้านไปนะฮะทุกคนก็ต้องแลกมาด้วยราคาอย่างที่บอกนะครับ อันนี้ให้ข้อเปรียบเทียบให้แง่คิดนะครับ กับลูกค้าบางท่านเนี่ยมีสตางค์เหมือนกัน แต่เลือกร้านตัด เลือกเดินเข้าไปคุยก่อน เลือกเดินเข้าไปคุยก่อนว่าช่างเก่งไหมนะครับไปถามเชิงอ่าอย่างความรู้ก็ได้ ถ้าใส่แล้วไม่ชัดจะทำไง ใส่แล้วมองไกลเบลอเนี่ยด้านข้างเหลือบด้านข้างเบลอทำไงเหลือบตาลงมาอ่านหนังสือไม่โฟกัสเนี่ยทำไง ปรับตรงไหนนะครับค่าสายตามันสมควรจะอยู่ที่ตรงไหนพี่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เลนส์ อ่า Hoya Plus ไหม ใช้ Hoya Premium ไหมตัวที่ area ในการอ่านหนังสือกว้าง reading zone กว้างๆเนี่ยพี่จำเป็นไหม นะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องของอ่าการแนะนำของช่างอีกต่างหากนะครับ แต่อย่างถ้ามองไกลเนี่ยมองไกลของลูกค้าไม่มี มองไกล plano มองไกลศูนย์ศูนย์แต่อยากใส่ progressive เหลือบตาลงมาเจออ่านหนังสือเลยแล้วก็ใส่เดินไปได้ด้วย เนี่ย ค่าสายตายาวไม่ถึงสองร้อยเนี่ย จะต้องให้โครงสร้างอะไรจำเป็นที่ต้องให้เป็นรุ่นพรีเมียมไหม ในการกวาดลานสายตากว้างๆไหม ต้องถามช่างอีกทีหนึ่งแต่ในส่วนตัวของผมว่าไม่จำเป็น เพราะว่าเลนส์นูนที่บวกไม่เกินสองร้อยเนี่ย เลนส์นูนมันยังไม่บีบ อ่ะสมมติว่าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบยาวหนึ่งร้อยห้าสิบมองไกลปกติ มาใช้ progressive บวกหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย จำเป็นที่ต้องจะใช้รุ่นของพรีเมียมไหมผมมองว่าไม่จำเป็น เพราะมันค่าสายตาบวกมันแค่หนึ่งร้อยห้าสิบจุดรวมแสงมันยังน้อยอยู่ ใช้รุ่นตัว standard ก็เพียงพอ สามพัน กว่าบาทก็ได้นะครับ การันตีไปเลยนะครับผมถ้าเป็นผมเองนะการันตีไปเลยว่ารับประกันการคืนเงินถ้าลูกค้าไม่ชอบ ถ้าลูกค้าใส่ไม่ได้คืนเงินไปเลย ลูกค้ากล้าตัดไหม ลูกค้ากล้าตัดนะครับที่ร้าน ผมบอกแบบนี้เลย แล้วร้านใหญ่เขาคืนตังค์คุณไหม ร้านใหญ่เขาไม่คืนหรอก ไม่คืนแน่นอนให้ลูกค้าฝึกมันต้องฝึกอย่างนั้นอย่างนี้ทุกยี่ห้อก็ต้องฝึก ไม่ว่าจะร้านเล็กร้านใหญ่ก็ต้องฝึกถูกต้องต้องแลกมาด้วยราคา หกเจ็ดพัน บาทเป็นรุ่น standard นะฮะทุกคน อ่ะอันนี้ก็ให้แง่คิดอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันว่าในการเลือกร้านตัดแว่นในการเลือกร้านที่จะ เข้าไปพูดคุยกับช่างช่างมีความชำนาญมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือเพียงเพื่อเราเข้าร้านนั้นเพราะว่าร้านมันดูหรู นะครับร้านมันดูแพงอะไรเงี้ยเขาคาดหวังว่าจะต้องตัดให้เขาชัด แต่จริงๆในทางเทคนิคช่างนี่ไม่ใช่นะ บอกไว้เลยว่าไม่ใช่มันอยู่ที่เทคมันอยู่ที่ประสบการณ์ของช่างในการประกอบเลนส์ขั้นสูงเลนส์ progressive ขั้นสูง นะ อันนี้ก็อันนี้ก็ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะทุกคนเป็นประเด็นในการเลือกซื้อแว่น เลือกตัดเลนส์ progressive ไอ้ single vision lens ไอ้ที่ตัดเป็นสั้นอย่างเดียวเอียงอย่างเดียวอะไรเงี้ยสั้นเอียงนะมันไม่มีปัญหา นะเลือกเข้าร้านไหนก็ได้ตัวนั้นนะมันไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องของความ อ่าคมชัดไม่เรื่องของการ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะทุกคนมันไม่เหมือนเลนส์ progressive อันนั้นก็เป็นอันนั้น progressive ก็ยังถือว่า standard นะสำหรับสำหรับผมนะฮะไม่ไม่ใช่นะนะผมมีประสบการณ์ด้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เกือบยี่สิบปีนะครับ อ่านอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย ก็มีหลายประเด็นนะฮะถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมพูดเรื่องประเด็นใด สงสัยก็โทรมาถามได้นะครับเบอร์โทรผมก็จะ ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สอง ห้า แปด ศูนย์ สี่ รับโทรศัพท์ได้ตลอดนะฮะทุกคนนะครับก็ฝากด้วยครับผมร้านแว่นตาคุณภาพครับ ร้านตั้งอยู่หน้าโลตัสหลักสี่วงเวียนบางเขนครับผม สวัสดีครับ